สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของลาว วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่น เก้า กับ หก ตัวรองก็คือ สอง กับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก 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 แปด หก เก้า สอง ศูนย์ สอง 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 สาม สอง หก สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สอง แปด สอง เก้า สาม หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นลาวสามัคคี วี ไอ พี นี่รู้สึกว่าไอ้สองลาวนี่ สองแนวทางนี้มันจะเข้าโต๊ด ยังไงนี้เลยนะ ตัวเด่นก็คือศูนย์กับแปด ตัวรองก็คือสามกับหนึ่งนะคะ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม หก สาม แปด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สามตัวก็หกแปดห้า หกสามแปด สามแปดศูนย์ หนึ่งแปดสาม สามศูนย์ห้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ถ้าไม่งั้นก็รูดรวมนี่ศูนย์เก้าหกเนาะ ให้เอาไปซื้อสามตัวตรงๆเด้อ ลาว วี ไอ พี สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ วันนี้เราลงแนวทางลาวไว้ ห้าแนวทางนะคะ ลาวพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวเฉพาะกิจ ลาว วี ไอ พี ลาว สามัคคี วี ไอ พี เมื่อคืนนี้มันเข้าโต๊ดกันอยู่เด้อ สองตัว อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนเลยวันนี้ให้เข้าสามตัวตรงๆเนอะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ